นะคะต่อมามาดูในเรื่องของความคืบหน้าของพรรค ก้าวไกลล่าสุดเลย ที่มีการตกลงกันออกมานะคะตอนนี้มีข่าวมาแล้วว่า ทางก้าวไกลเนี่ยจะไม่โหวตเห็นชอบให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลนั้นมีการข้ามขั้ว เพราะว่ามันเป็นการขัดถึงเจตนารมณ์ของประชาชนทางด้านของวาระนะคะก็คือเหมือนกับว่าจะดันวาระของประชาชนไม่ได้อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดเลยนะคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณต๋อมชัยธวัชได้มีการแถลงผลที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลว่าจะยืนยันไม่โหวตให้แคนดิเดตของนายกพรรคเพื่อไทยที่มีฝ่าย ของรัฐบาลเยอะรัฐบาลเดิมเนี่ยข้ามขั้ว มาจับมือกันเกือบทั้งหมดเลยแล้วเชื่อว่าการมีรัฐบาลแบบนี้ไม่สามารถผลักดันในเรื่องวาระของประชาชนพรบรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆแล้วก็ถือว่ามันขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชน ที่มีการแสดงออกผ่านการเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าต้องการให้มีการเปลี่ยนขั้ว ให้พรรคฝ่ายค้านเดิมเนี่ยมาเป็นรัฐบาลแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเราเห็นชัดเลยนะว่าขั้วเดิมรัฐบาลเก่าเนี่ยยังคงอยู่เดิม เหมือนเดิมเป๊ะเลยเพียงแต่ว่าเพิ่มเติมสอดไส้พรรคเพื่อไทยเข้าไปแค่นั้นเอง แล้วก็บอกว่าส่วนจะโหวตไม่เห็นชอบหรือว่างดออกเสียงเนี่ยก็ยังต้องดูก่อนว่ามีพรรคสองลุงนั้นร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่ ก็คุณต๋อมชัยธวัชนะคะได้แถลงข่าวหลังการประชุมสส ของพรรคถึงแนวทางในการโหวตนะคะว่าชัดเจนเลยว่าทุกคนเนี่ยมีการลงมติว่าจะไม่โหวตเห็นชอบ แล้วก็ระบุถึงเหตุผลดังกล่าวนะคะบอกว่าหนึ่งการพยายามตั้งรัฐบาลในขณะนี้เนี่ย มี การนำพรรคขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยกลับมาทั้งหมดเลยมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันอย่างชื่นมื่นเท่ากับว่าไม่ได้ฟังมติของประชาชนเลย ว่าแสดงออกอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าไม่ต้องการรัฐบาลขั้วเก่า สองนะคะการที่พรรคก้าวไกลเนี่ยจะโหวตให้กับแคนดิเดตรัฐบาล ผสมข้ามขั้วเนี่ยไม่ใช่การปิดวิ การปิดสวิตช์สวอย่างที่มีการประกาศเจตนารมณ์เอาไว้ บอกว่าแต่เป็นการเดินตามรอยของพวกบรรดาสวเลยเป็นการบิดเบือนถึงผลการเลือกตั้ง ตั้งแต่สวแล้วก็รัฐบาลเดิมต้องการที่จะปิดสวิตช์พรรคก้าวไกลอย่างชัดเจน สามในการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้ที่มีอำนาจทุกฝ่ายแต่ไม่เกรงใจประชาชนเลยจะไม่สามารถผลักดันวาระของประชาชน ที่ก้าวหน้าแล้วก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริง แล้วก็ตอบคำถามสื่อมวลชนว่าผลของการประชุมในครั้งนี้สสเนี่ยเป็นมติเอกฉันท์ไหมส่วนในเรื่องของเสียงสะท้อนของประชาชนที่ผ่านมาทางออนไลน์แล้วก็สสได้พบปะพื้นที่ ผู้คนนะคะก็ได้แสดงความคิดเห็นเหมือนกันเลยว่าไม่เห็นด้วยกับทิศทางในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ก็ต้องดูสถานการณ์หลังตั้งรัฐบาลว่าเป็นอย่างไรส่วนการกล่าวถึงแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยว่ายังมีความคลุมเครือที่ไม่ได้มีการประกาศให้ชัดเจนว่าจะมีพรรคใดร่วมรัฐบาลด้วยนั้นยิ่งเป็นการเพิ่มความไม่วาง ไม่ไว้วางใจ ที่ประชาชนกำลังมองเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยด้วย แล้วก็ต่อข้อซักถามว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า สามารถที่จะเสนอคุณพิธาเป็นนายกได้จะมีการเสนอชื่อของพิธาเข้าไปแข่งขันด้วยหรือไม่ ทางคุณต๋อมบอกว่า ไม่เสนอแข่งนะคะเราจะมองว่ามันเป็นคนละประเด็นกันแต่การเสนอชื่อ ของพิธาซ้ำได้หรือไม่ก็เห็นด้วยว่าทำได้เป็นหลักการที่ควรจะเป็นแล้วก็ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่รับพิจารณาพรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่าจะเสนอยติต่อรัฐสภา ให้มีการทบทวนถึงมติเดิมที่ไม่ให้มีการเสนอชื่อซ้ำได้ของรัฐสภาด้วย คุณต๋อมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่เห็นด้วย ที่เรื่องนี้จะให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยว่า รัฐสภาเนี่ยทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ตอบประเด็นที่ว่าการมีมติเช่นนี้ถือว่าเป็นการปิดประตูเจรจาในเรื่องของการโหวตนายกแล้วหรือไม่ แล้วก็บอกว่าคงจะไม่มีการเจรจาใดๆที่ย้ำเหตุผลว่าพรรคก้าวไกลนั้นไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสภาพที่เกรงใจ ผู้ที่มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นประชาชนนั้นจะสามารถผลักดันวาระ ของประชาชนที่ก้าวหน้าได้อย่างแท้จริงต่อให้มีการรับปากตกลงอะไรกันเอาไว้ก็แล้วแต่ก็จะไม่เป็นผล ในการปฏิบัติในอนาคตส่วนเรื่องใด ที่พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายเสนอ เป็นฝ่ายค้านแล้วก็เสนอไปในอนาคตเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนสนับสนุนอย่างชัดเจนเราก็เชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่ในสภาก็จะสนับสนุนพรรคก้าวไกลอยู่แล้วโดยที่ว่าไม่ต้องมีการทำข้อตกลงอะไรกัน ส่วนประเด็นที่ว่าจะโหวตเห็นชอบหรือไม่นั้น คุณต๋อมชัยธวัชบอกว่ายังไม่ได้คุยในรายละเอียดแต่มีมติในวันนี้เลยว่าจะไม่โหวตเห็นชอบ ให้กับรัฐบาลข้ามขั้ว นะเราก็ต้องดูว่ามีพรรคการเมืองใดที่เข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล สรุปแล้วถ้ามีพรรคไทยสร้างไทย มีอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไทยสร้างไทยขออภัยถ้ามีรวมไทยสร้างชาติแล้วก็พลังประชารัฐร่วมก็คือมีสองลุงว่างั้นเถอะ เชื่อว่าสสของพรรคส่วนใหญ่ก้าวไกลจะไม่เห็นชอบอย่างแน่นอนนะคะแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นการงดออกเสียง แล้วสื่อก็ได้มีการถามในประเด็นที่ว่าอ้าวแล้วถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีมติไม่โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยจะถูกมองว่าเป็นการสร้างเงื่อนไขที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องไปจับมือกับสองลุงหรือไม่นะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นเป็นการถูกโยนบาปหรือเปล่า แล้วก็คุณต๋อมบอกว่ามันเป็นคนละเงื่อนไขกันเลย แล้วก็ถือได้ว่ามีความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันตามเจตจำนงของประชาชนที่แสดงออกผ่านทางการเลือกตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังเกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่บิดเบือนความต้องการของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งซึ่งมันเป็นหลักการใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นข้อเสนอต่างๆเช่นในเรื่องของการปิดสวิตช์สวเป็นการ เอ่อเสนอ เพื่อให้เคารพถึงผลของการเลือกตั้งเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่ของทั่วประเทศเลย และไม่ได้เป็นการหักกับพรรคเพื่อไทยนะแต่ยืนยันในหลักการที่ถูกต้อง ของพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดเลย คุณต๋อมนะคะบอกว่าในขณะนี้ยังไม่ได้มีการหารือกันนะคะว่าจะมีการตั้งแกนนำ พรรคฝ่ายค้านซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องรอให้มีการตั้งรัฐบาลขึ้นมาก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของทาง คุณต๋อมชัยธวัชนะคะที่มีการแถลงออกมาเลย อืม นะนี่ก็เป็นของทาง ประชาไทยนะคะเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาเลย อืม แล้วก็เดี๋ยวสักครู่นะคะขอเลื่อนก่อนอันนี้ก็จะเป็นข่าวล่าสุดแล้วแหละ นะคะของทาง มติของทาง พรรคก้าวไกลต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ข่าวต่อไปเดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะคะว่าจะมีอะไรอัปเดตมากกว่านี้หรือเปล่า อ่าต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นิดนึงจ้ะ